สวัสดีครับ อี พี ที่ สอง นี้ก็จะเป็นวันที่ สอง ในงาน MotoGP ที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งการแข่งขันวันนี้ก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีกครับ โดยผมจะออกจากที่พักในตัวเมืองบุรีรัมย์ไปที่สนาม เพื่อเริ่มชมในช่วง MotoGP Free Practice สอง ครับ ซึ่งผมเนี่ยเข้าไปถึง Grandstand ช่วงประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ ผู้ชมวันนี้ก็มากันหนาแน่นแล้วฮะ ที่นั่งเนี่ยจะเต็มไปจนถึง Grandstand แถวบนสุดเลยนะครับ โดยวันนี้ผมเลือกนั่งช่วงกลางๆของสแตนนะครับ ก็จะได้ชมวิวกว้างๆ ได้เห็นรถแข่งวิ่งเกือบครอบคลุมทั้งสนามเลยครับผม Free Practice สอง นี้ถือว่าสำคัญมากเช่นกันนะครับ เพราะนักแข่ง สิบ อันดับแรกเนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบ คิว สอง ทันที ส่วนที่เหลือเนี่ยจะต้องแข่งขันกันแย่ง สอง อันดับสูงสุดในรอบ คิว หนึ่ง เพื่อแย่งตั๋วเข้าไปสู่รอบ คิว สอง เหมือนเป็นการแก้ตัวครับ หากเวลาในรอบ Free Practice เราทำได้ไม่ดีมาก ซึ่งผลปรากฏว่าเป็น สอง พี่น้องอเล็กกับมาร์คมาเกสได้เข้าไปชิงตำแหน่งออกตัวในรอบ คิว สอง ครับ และก็มาถึงการขับขี่อันดุเดือดในรอบ คิว สอง นะครับ เพื่อแย่งตำแหน่ง Pole Position ก็จะเป็นเหมือนการแข่งขันกับตัวเองนะครับ เพื่อทำเวลาให้ดีที่สุด ผลการ qualify นั้น Pole Position เป็นของฮอเก้มาตินนะครับ อันดับ สอง เป็นลูก้ามารินี และอันดับที่ สาม เป็นอเล็กซิส เอสปากาโล ส่วนคนอื่นๆอย่างเปโก้บัญญาย่านั้นอยู่อันดับที่ หก มาร์คมาเกสอันดับที่ แปด และฟาบิโอ กวาตาราโรนั้นอยู่อันดับที่ สิบ ครับ และก่อนจะถึง MotoGP Sprint Race นั้นผล qualify ของ โมโตทู เฟมิน อาเดเก ก็ได้ Pole Position นะครับ โดยเจ้ากล้องสมเกียรติจันทนาของเรานั้นได้grid start ในอันดับที่ ห้า ครับ ครับและช่วงบ่ายสามโมงตรงก็ได้เวลาไฮไลท์ของวันนี้ นั่นก็คือการแข่งขัน Tissot Sprint Race ของ MotoGP ครับ โดยการแข่งขันนั้นจะมีเพียง สิบสาม รอบนะครับ เป็นครึ่งหนึ่งของ Full Race ในวันอาทิตย์ รวมถึงคะแนนก็จะครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ ความตื่นเต้นก็จะอยู่ที่รูปแบบการขับขี่ของนักแข่งส่วนใหญ่จะใส่กันเต็มที่ครับ เพราะว่ามีจำนวนรอบเนี่ยน้อยกว่า Full Race การวางแผนการขับการใช้ยาง และเทคนิคต่างๆ จะไม่เหมือนกับ Full Race ที่เกิดขึ้นในวันสุดท้ายนะครับ
ไปหกฮอร์เก้มาตินชนะสามครับ sprint race เป็นฮอร์เก้มาตินดีกว่าครับ ส่วน pole ก็เป็น สิบสามรอบไม่ได้มีปัญหา
ครับและในที่สุดนะครับฮอร์เก้มาตินก็สามารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง ตามมาด้วยเอเบรัตบินเดอร์และลูก้ามาเรนี่ครับ โดยเปโก้นั้นเข้ามาเป็นอันดับที่เจ็ด ทำให้มาติเนเตอร์นั้นขยับคะแนนแย่งแชมเปี้ยนใกล้เข้ามาอีกครับ ซึ่งก็ต้องไปลุ้นกันต่อใน Full Race วันสุดท้ายกันครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการฉลองชัยชนะของนักแข่งทั้งสามคนครับ
I am Representative มอบรางวัลให้กับเจ้าของ winner podium ครับ เสียงมาดังๆให้กับฮอร์เก้มาตินจากพีรพันธ์เรซซิ่ง
ครับและหลังจากฉลองกันเสร็จแล้วทั้งนักแข่งและรถแข่งจะต้องไปรับการตรวจสอบเพื่อยืนยันผลกันอีกครั้งก่อนกลับเข้าทีมเพื่อเตรียมตัวในการแข่งขันรอบถัดไปครับ ครับและนี่ก็คือยนตกรรมในอนาคตที่จะเข้ามามีบทบาทในการแข่งขันอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือ Moto E ครับเป็นรถซูเปอร์ไบค์พลังงานไฟฟ้าซึ่งตามข้อมูลเนี่ยจะเป็นรถที่พัฒนาจากค่ายดูคาติครับและงานนี้ก็มีอินฟลูเอนเซอร์นักข่าวและผู้โชคดีได้ทดลองนั่งซ้อนท้ายไปรอบสนามกันด้วยครับ สำหรับผมแล้วถึงแม้เสียงคำรามสนั่นหวั่นไหวของเครื่องยนต์สันดาปจะหายไปแต่เสียงหวีดแหลมของมอเตอร์ไฟฟ้าก็มีเสน่ห์ทรงพลังดูเท่แบบรถล้ำอนาคตดีครับ ครับและเมื่อถึงช่วงเย็นก็เช่นเดิมครับได้เวลาเดินเที่ยวชมตามบูธต่างๆเริ่มจากบูธของ Red Bull ผมได้พบกับนักแข่ง โมโต ทู ของ เค ที เอ็ม นั่นก็คือ อัลเบิร์ต อารีนัส และว่าที่แชมเปี้ยน โมโต ทู ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เปโด อากอสตา ที่ฤดูกาลหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ใน MotoGP ด้วยครับ ที่บูธของ Alpine Star ก็มีชุดของนักแข่งจริงให้ชมนะครับถัดมาที่ โอ อาร์ Pavilion ก็ได้พบกับ Meet and Greet ของนักแข่งจากทีม Gresini ครับ ที่บูธของ Yamaha นั้นก็จะได้พบกับนักแข่งทั้ง ฟาบิโอ กวาตาลาโร และ ฟรังโก โมบิเดลลี่ครับ และผมก็มีโอกาสได้เข้างาน Meet and Greet ของนักแข่งจากทีม Honda ด้วยครับ
กรบัวศรีค่ะ และไทโยโมซาโตะค่ะ สุดท้ายมาริโอไซโดอาจิค่ะ
เชียร์นักแข่งฮอนด้าขอเสียงหน่อยแล้ว
Thank you so much for the question.
และตอนนี้ นะครับจะมีผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
Thank you.
ทั้งสองท่านครับขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่มีความ
และที่ประทับใจที่สุดก็คือการมีโอกาสได้พบกับมาร์ค มาเกส โจแอนเมีย และทาคากิ นากากามิ นักแข่ง MotoGP ระดับสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นอันจบวันที่สองกันอย่างสนุกสนานครับ แล้วพบกับ อี พี ที่สาม ในวันสุดท้ายของการแข่งขัน Full Race MotoGP กันต่อในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ